ถ้าจะทำกรอบ ให้ กดตรงนี้ ปั๊บ แล้วก็มาเลือกข้างๆนี้ว่า จะเอาขนาดเท่าไหร่ คลิกเลย คลิกตรง คลิกตรงไม้บรรทัดเลย ให้มันอยู่ที่สิบเซน ปั๊บ ครบทั้งสี่มุมเลย ลากจากข้างบนลงมาสิบเซนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นครบด้านละสิบเซนพอดี จากนั้น ให้กด layer ใหม่ตรงนี้ นี่ create new layer ก็จะได้ layer ขึ้นมา แล้วก็เลือกสีจะเอากรอบสีอะไรตรงถังสี คลิกถังสีเลยแล้วก็มาเลือกสีข้างล่างตรงนี้ สมมติจะเอาสีแดงก็เอาสีแดง แล้วก็เทลงไปเลย เทไงก็ได้ จากนั้นก็เอาตรง สี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ย คลิก คลิกแล้วก็ ลากตามรูปกรอบข้างในเนี่ย ลากกรอบข้างใน ปั๊บแล้วก็กด delete เออ แค่นี้ก็ได้แล้วกรอบ เป็นสีแดงสิบเซน ไม่เข้าใจอะไรให้บอกให้ถามใหม่